กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PEEKUNG วันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัส blox Fruit เวลตันนะครับ คือผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะ2หรือ3นี่แหละ ผมก็เลย เอาง่ายผมไม่รู้จะหารหัสมาแจกหรือทำคลิปอะไรนะ คือผมก็ไปได้ ID นี้มานะ ผมก็เลยจะมาแจกให้ดูนะ คือ ID นี้ผมซื้อมานะ ก็เอามาแจกนะครับ เป็นพระตื่นนะฮะ แล้วก็ มีโพv2 แล้วก็มีหมัดซุปมีอะไรก็ถือว่าคุ้มนะ รหัสนี้ก็100กว่าบาทนะ ประมาณ100เดียวมั้ง นะ ก็ผมจะแจกรหัสนี้ตอนประมาณ80ไลค์นะฮะ ใช่ ย้ำ80ไลค์เท่านั้น ช่วยกันมากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อน คุณเพื่อที่จะมากดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมเพื่อที่จะได้แจกรหัสต่อไปนะ ตอนนี้ก็เริ่มฟาร์มรหัสมาแจกนะ โอ้รหัสนี้ก็คุ้มอยู่นะ เท่าที่ดูนะ โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำแบบเป็นวงล้อมาแบบประกาศผู้โชคดีนะ เผื่อใครที่อยากรู้นะฮะว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะเดี๋ยวผมจะทำวงล้อมาให้หมุนเห็นต่อหน้าต่อตากันเลยว่าใครจะได้ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีตอนประกาศผลนะฮะว่าใครจะได้คลิปรหัสนี้ไปนะคลิปอะไรล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ